แนะนำ Apple TV นะครับ อันนี้ มีประโยชน์ดีเมื่อเราใช้กับ iPhone หรือ iPad นะครับ ต่อเข้ากับ HDMI นะครับ เพื่อที่จะดูภาพดูอะไรก็ได้ฟังเพลง แล้วก็ภาพยนตร์ได้หมดจาก iPhone เนี่ยครับ iPad ไม่ต้องต่อสายนะครับ เราลองมาดูกัน ตอนแรกเราก็กด การเชื่อมต่อนะครับ มันก็จะมีไอคอนเล็กๆนะครับ เมื่อเรามี Apple TV จะมีไอคอนทางขวามือขึ้นมา เราก็กด ปึ๊บ จะมีให้เลือกเป็น iPhone หรือ Apple TV เราก็กด Apple TV ปุ๊บ นะฮะมันจะมาออกทีวีเลยครับภาพ ที่เราถ่ายจาก iPhone อะไรเนี่ยเราก็มาดูใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับสะใจดีไหมครับเนี่ยนี่คือภาพจาก เราให้ครอบครัวดูก็ได้นะครับ เราก็ดูภาพ คือเรานั่งดูทีวีเนี่ยเราดูจาก iPhone เนี่ยเราก็ดูกันทั้งครอบครัว นะฮะ work ดีไหมครับ นะครับ ก็เป็นตัวอย่าง ให้ดูนะครับ